สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ครูอันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายค่ะ เรื่องผลและเมล็ดนะคะ โดยที่หัวข้อย่อยก็จะมีโครงสร้างของผล ชนิดของผล แล้วก็โครงสร้างของเมล็ด แล้วก็เรื่องของการงอกของเมล็ดนะคะ บางหัวข้อควรอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะ แล้วก็ลองดูๆไปละกันนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็มีลักษณะจำเพาะอยู่หลายอย่างเหมือนกันเนาะ แล้วก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นโครงสร้างของดอกเนาะ โครงสร้างของดอกสังเกตว่าเขาจะเปลี่ยนมาเป็นโครงสร้างของผลแล้วก็เมล็ดนะคะ มันจะมีความสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นลักษณะเนาะประเภทของดอกอะค่ะเป็นอย่างไรเนาะก็จะส่งผลกับลักษณะชนิดของผลด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูโครงสร้างของผลนะคะ ก็คือเป็นเพอริคาร์ปเนาะพัฒนามาจากผนังรังไข่โดยพืชทั่วๆไปเนาะผนังผลก็จะเป็นเพอริคาร์ปพัฒนามาจากผนังรังไข่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันจะมีพืชบางชนิดด้วยที่ไม่ได้พัฒนามาจากผนังรังไข่หรืออาจจะผสมผสมกันก็ได้นะคะ โครงสร้างโดยทั่วไปนะคะก็จะมี endocarp mesocarp แล้วก็ exocarp นักเรียนสังเกตคำเนาะมันจะเป็นคำว่าเอ่อมีคำ prefix ข้างหน้าคำข้างหน้านะคะแล้วก็มีคำว่า carp ตามมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ รวมคำนะคะ carp ก็คือเป็น pericarp เนาะเป็นผนังผล แล้วก็แบ่งเป็น endo meso exo ถ้านักเรียนดูตำแหน่งก็น่าจะพอ รู้เรื่องอยู่นะคะข้างในสุดก็จะใช้คำว่า endo เนาะตรงกลางใช้ meso แล้วก็ข้างนอกสุดใช้ exo นะคะในภาพนี้เนี่ย ข้างนอกจะเป็นเหมือนเปลือกที่เราจะปลอกปอกออกเวลาที่เราทานใช่ไหมคะแล้วก็ตรง mesocarp เนี่ยจะเป็นส่วนของเนื้อผลที่เรารับประทานเนาะแล้วก็ข้างในจะเป็น endocarp ที่เป็นส่วนที่ติดกับ seed coat กับเมล็ดมากที่สุดนะคะแต่ใดๆก็ตามนะนักเรียนลองดูรูปข้างล่างมันก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะเพราะว่า ตรงที่เป็นส่วนที่ส่วนเนื้อที่เรากินนะคะในพืชบางชนิดก็อาจจะรับประทานไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะด้านด้านซ้ายจะเป็นมะม่วงนะคะส่วนที่เรากินจะเป็นเมโซคาร์ปเนาะแล้วก็ด้านขวาน่าจะเป็นกลุ่มของลูกพีชนะคะลูกพีชเนี่ยก็จะเป็นส่วนเมโซคาร์ปเหมือนกันที่เรากินแต่นักเรียนสังเกตลักษณะ endocarp เนาะของสองฝั่งของสองรูปเนี่ยค่ะก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยนะคะเราอาจจะจำแนกไม่ได้ชัดเจนว่าส่วนไหนเป็น endo meso exocarp นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้เกณฑ์ในการจำแนกชนิดผลนะคะเหมือนเดิมว่าใช้เกณฑ์ได้หลายแบบนะคะเราจะใช้ทั้งหมดสามเกณฑ์นะคะเกณฑ์แรกเป็นโครงสร้างกำเนิดนะคะแล้วก็เกณฑ์ที่สองเป็นเนื้อผลแล้วก็เกณฑ์ที่สามเป็นการจัดเรียงผลนะคะ ซึ่งเกณฑ์หลักที่เรามักจะเจอบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดเรียงผลเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไล่ทีละเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ที่หนึ่งโครงสร้างกำเนิดนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามันเกิดมาจากรังไข่เนาะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราได้คุยไปแล้วว่าผลเนี่ยเกิดมาจากฟรุตนะคะ ขอโทษค่ะ ผลเกิดมาจากรังไข่นะคะ เอ่อ ฟรุตเกิดมาจากโอเวอรี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาจากโอเวอรี่ เกิดมาจากรังไข่นะคะ ก็จะเป็นผลแท้แน่ๆนะคะ อันนี้จะเป็นออวุลที่ แล้วออวุลข้างในก็จะได้ได้รับการปฏิสนธิด้วยนะคะ มันถึงจะพัฒนามาเป็นผลได้นะคะ ตัวอย่างก็คือผลที่มีเมล็ดทั้งหมดนะคะ ก็ตัวอย่างตามนี้เนาะ ส่วนผลที่เจริญมาจากส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นผลที่เรียกว่าผลเทียมนะคะ accessory fruit นะคะ ตัวอย่างเช่น เอ่อ ชมพู่แล้วก็ แอปเปิลนะคะ สองอันนี้เนี่ย เอ่อ มันจะมีหลายๆชนิดนะคะ นักเรียนสังเกตลักษณะของผิวสัมผัสเนาะ เนื้อผลส่วนที่เป็นเพอริคาร์ปเนี่ยนะคะ มันจะมีเหมือนช่องอากาศแทรกตัวอยู่ข้างในนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเด่นของพวกผลเทียมเนาะ แต่ว่าอย่างแอปเปิลเนี่ยค่ะ มันจะมีหลายพันธุ์เนาะ บางพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นผลที่เกิดที่เป็นผลเทียม ก็คือเกิดจากฐานรองดอกทั้งหมดนะคะ แต่ว่าแอปเปิลบางส่วนก็อาจจะไม่ได้เกิดจากฐานรองดอกทั้งหมด อาจจะเกิดเป็นบางส่วนจากรังไข่ด้วยก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้แล้วแต่พืชแต่ละชนิดด้วยนะคะ แต่ว่าลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะแบ่งจากโครงสร้างกำเนิดได้เป็นสองประเภทผลแท้กับผลเทียมนะคะ แต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่นักเรียนอาจจะเคยรับประทานนะคะ ก็จะเป็นผลลมนะคะ Parthenocarpic fruit นะคะ ซึ่งอันนี้เราอาจจะเคยเจอตอนที่เราเรียนเรื่องฮอร์โมนพืชนะคะ ว่าเราสามารถใช้ฮอร์โมนพืชทำให้เกิดผลลมได้นะคะ ก็จะเป็นผลที่ไม่มีเมล็ด ผลลมก็คืออยู่ๆก็เกิดมาเป็นผลได้เองนะคะ มันอาจจะเกิดความผิดปกติบางอย่างนะคะ ข้างในตัวดอกแล้วก็รังไข่นะคะ แล้วก็เกิดปฏิสนธิขึ้นมาได้ แล้วก็จะเป็นผลลมนะคะ อาจจะเกิดตามธรรมชาติก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเกิดจากการกระตุ้นด้วยฮอร์โมนก็ได้นะคะ ค่ะ ส่วนเกณฑ์ที่สองนะคะ จะเป็นเกณฑ์เรื่องของเนื้อผลนะคะ อันนี้นะ เราก็จะแบ่งง่ายๆเลยนะคะ ดูสังเกตด้วยตาได้เลยเนาะ ก็จะเป็นผลมีเนื้อนะคะ กับผลแห้งนะคะ ผลมีเนื้อก็คือจะเป็นโครงสร้างเอ่อเพอริคาร์ปนั่นเองนะคะ ที่มีเพอริคาร์ปเห็นได้ชัดเจนเนาะ เป็นส่วนใหญ่ที่เรารับประทานได้นะคะ ส่วนผลแห้งจะแบ่งเป็นสองแบบ คือผลแห้งแบบแตก ก็คือพอเขาเจริญเติบโตเต็มที่เขาจะแตกออกจากกัน เหมือนฝา เออเหมือนเพอริคาร์ปที่มันแห้งๆนะคะมันจะเปิดออกเนาะแล้วก็เมล็ดข้างในเนี่ยเขาก็จะสามารถกระเด็นออกไปนอกฝักหรือว่านอกผลได้เพื่อที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่นะคะแต่ถ้าเป็นผลแห้งแบบไม่แตกเนี่ยมันก็จะเหมือนปลิวไปทั้งผลเลยอันนี้คือหนึ่งผลเนาะอันนี้เป็นประดู่นะคะแล้วก็อันนี้เป็นยางนานักเรียนน่าจะเคยเห็นหรือเคยรู้จักบ้างเนาะอันนี้จะเป็นยางนาก็คือหลังจากนั้นน่ะหลังจากในภาพเนี่ยค่ะเขาก็จะแห้งลงเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นประมาณสีน้ำตาลคล้ายๆด้านซ้ายเนาะด้านซ้ายเนี่ยก็เคยเป็นเคยเป็นสีเขียวมาก่อนนะแล้วมันก็แห้งนะคะ ค่ะทีนี้ควรขอข้ามไปที่ชนิดที่ผลที่ใช้เกณฑ์ที่สามเลยนะคะก็คือเรื่องของโครงสร้างการจัดเรียง ดอกนะคะเราจะใช้เกณฑ์ทั้งหมดสามอย่างนะคะก็คือดูประเภทของดอกจำนวนรังไข่แล้วก็การเรียงตัวของรังไข่เนาะเราใช้สามเกณฑ์นี้ในการจำแนกนะคะโดยเริ่มจากว่าอย่างที่ควรบอกเลยว่าถ้าดอกมันมีโครงสร้างยังไงนะคะรังไข่มีโครงสร้างยังไงผลมันก็จะเป็นประเภทนั้นๆแหละนะคะเราจำแนกก่อนว่าดอกของพืชชนิดนั้นนะคะเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อเนาะพอถ้าเป็นดอกเดี่ยวเนี่ยเราก็ดูว่าถ้ามีรังไข่หนึ่งรังไข่นะคะจะได้ผลประเภทหนึ่งนะคะแต่ถ้ามีรังไข่ก็จะได้ผลอีกมีหลายรังไข่ก็จะได้เป็นผลอีกประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูถ้าเป็นดอกช่อก็คือดูว่ารังไข่มีโครงสร้างติดกันแล้วก็เจริญรวมกันหรือเปล่านะคะถ้าไม่เจริญรวมกันก็จะเป็นประเภทหนึ่งนะแต่ถ้าเจริญรวมกันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะนักเรียนลองจินตนาการก่อนก็ได้ว่าเหล่านี้ถ้าหน้าตาประมาณนี้ผลที่ได้อะค่ะมันจะประมาณไหนนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นผลที่มีหนึ่ง หนึ่งรังไข่ถูกไหมก็คือเป็นหนึ่งช่องหรือไม่ก็แค่กลมๆหนึ่งลูกอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบอะไรติดๆกันสักหน่อยนะคะแล้วก็แบ่งเป็นช่องๆใช่ไหม ก็อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบ เป็นพวงๆใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเขาบอกว่าเจริญรวมติดกันก็แปลว่ามันต้องมีเป็นช่องๆที่ติดกันนะคะอ่าลักษณะเหล่านี้ที่ควรพูดนะคะลองมาดู ถ้าเป็นผลเดี่ยวคือเกิดจากดอกเดี่ยวหรือดอกช่อก็ได้นะคะแต่ว่าหนึ่งดอกต้องมีหนึ่งรังไข่เห็นไหมหนึ่งดอกต้องมีหนึ่งรังไข่อันนี้ก็จะเทียบได้กับ เอ่อตัวอย่างนะคะมะเขือเทศกับฟักทองนี่เนาะก็คือหนึ่งดอกอ่ะนักเรียนอาจจะวาดลงไปก็ได้หนึ่งดอกอันนี้เป็น อย่างนี้เนาะก็คือเป็นดอกเดี่ยวใช่ไหมเสร็จแล้วนางดอกเนี่ยพอเขาปฏิสนธิเขาก็เจริญไปเป็นผลเนาะตอนแรกถ้ามันเป็นดอกมันจะชูขึ้นด้านบน ไปหาอากาศไปหาท้องฟ้าใช่ปะเพราะว่าใบดอกมันค่อนข้างเบานะคะแต่ว่าพอเป็นผลเนี่ยมันก็จะงุมลงมาด้านล่างนะคะเพราะว่าผลมันหนักกว่าดอกเยอะเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็นนี้เนาะก็คือเป็นก้านนี้ก็หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นองุ่นนะนักเรียนสังเกตก็จะเป็นดอกช่อ แต่ว่าแต่ละดอกเนี่ยค่ะมีแค่หนึ่งรังไข่นะคะ ถ้าเคยกินองุ่นเนาะองุ่นที่มีเมล็ดเนาะมันจะเห็นชัดกว่าเนาะมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเมล็ดอยู่ประมาณนี้ แปลว่าในเนี้ยนะคะ ในเนี้ยก็คือจะมีแค่หนึ่งรังไข่ แต่ว่าหนึ่งรังไข่ของเขาอาจจะมีสองออวุลนะคะ มีกี่ออวุลก็ได้นะ แล้วแต่ชนิดนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นพวงๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือผลเดี่ยวเหมือนกันเนาะ นักเรียนอาจจะเจอในอะไรอีกอะลำไยใช่ไหมลิ้นจี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นผลผลเดี่ยวเหมือนกันนะคะ ส่วนประเภทที่สองจะเป็นผลกลุ่มนะคะ ผลกลุ่มคำว่ากลุ่มก็คือต้องอยู่เยอะๆนะคะ ก็จะมีลักษณะคือเป็นดอกเดี่ยวนะคะ แต่ว่ารังไข่เขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นไหม แต่พอเป็นผลปุ๊บมันไม่ได้มันแยกออกจากกันโดยชัดเจนนะคะ ลักษณะที่นักเรียนอาจจะเห็นได้ชัดก็คือ น้อยหน่า แต่ว่าเหมือนบางคนจะไม่รู้จักเนาะ นักเรียนลองไปหารับประทานดูนะคะ เอ่อ ลักษณะของผลมันจะเป็นช่อง ซึ่งนักเรียนสามารถดึงแยกช่องออกมาได้ แล้วนักเรียนก็รับประทานเนาะ ส่วนที่เป็นเนื้อสีขาวตรงนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อสีขาวก็คือเพอริคาร์ปนะคะ ที่พัฒนามาจากผนังผล นะ อันนี้ก็ อันนี้อาจจะไม่เคยเห็นของจริงเนาะ อันนี้มันจะติดกันตรงกลางมันจะมีเชื่อมกันเหมือนเป็นช่ออยู่นะคะ ซึ่งติดกันเนาะ นี่ก็เป็นหนึ่งผล หนึ่งผล หนึ่งผล ซึ่งแยกออกจากกันได้เหมือนน้อยหน่าเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่ามันติดกันเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันราสเบอร์รี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งผลไปเรื่อยๆนะคะ ที่เป็นเส้นๆที่เห็นว่ามันแบบออกมานะคะ จะเป็นโครงสร้างของเกสรเพศผู้เนาะ นักเรียนลองเปรียบเทียบกับดอกตรงนี้เนาะ มันจะมีที่ยื่นๆออกมาก็คือเป็นสเตเมนใช่ไหม มีเอ่อ anther กับ filament ใช่ป่ะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมมันก็ยังคงอยู่เนาะ ส่วนตรงปลายๆเห็นไหมว่ามันจะมีเส้นๆอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโครงสร้างของกลีบ ดอกแล้วก็พวกเกสร เพศผู้เพศเมียนั่นเองนะคะ ก็จะเกิดได้สองแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่า จะเกิดจากดอกเดี่ยวเท่านั้นนะ เป็นดอกเดี่ยวที่มีหลายรังไข่รังไข่นะคะ เทียบกับเมื่อกี้อันนี้ดอกเดี่ยวเหมือนกันแต่อันนี้มีหนึ่งรังไข่นะคะ อ่าทีนี้ถ้าเป็นผลรวมนะคะคำว่ารวมก็คือต้องมีการเชื่อมรวมกันของผนังรังไข่เนาะโครงสร้างเนี่ยจะต้องเป็นดอกช่อที่ดอกมันอยู่ติดกันนะคะ แล้วก็ก้านชูดอกจะสั้นๆ มันจะได้มาติดกันได้ง่ายๆนะคะ แล้วพอเกิดปุ๊บนักเรียนสังเกตตรงนี้ถ้าเป็นดอกช่อนี่มีสามดอกช่อดอกย่อยใช่ไหม พอปฏิสนธิปุ๊บนางสามดอกนี้รังไข่นางจะมาเชื่อมกันนะคะ โครงสร้างที่เราสังเกตนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือลูกยอนะ นักเรียนลอง ดูอันนี้นะคะ ภายนอกเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันแยกเป็นหนึ่งช่อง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 ได้หนึ่งช่องก็คือหนึ่งดอกมาก่อนนะคะ อันนี้อยู่ติดกันแปลว่ามันเป็นดอกช่อ แต่พอเราผ่าเข้าไปดูข้างในเนาะนักเรียนลองเปรียบเทียบกับน้อยหน่าเมื่อสักครู่นะคะ ข้างในเนี่ยจะไม่สามารถแยกเป็นช่องได้ชัดเจน ถึงแม้ว่านักเรียนจะเห็นสีดำๆเป็นเมล็ดใช่ไหม แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจอยู่ดีว่า เอ๊ะแล้วหนึ่งเมล็ดมันคือหนึ่งรังไข่หรือเปล่านะคะ นี่ก็ไม่แน่ใจเพราะมันไม่เห็นผนังชัดเจนเนาะอ่ะลองเทียบกับเมื่อกี้ที่เป็น น้อยหน่าเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นน้อยหน่ามันจะต่างเลยใช่ไหม มันจะแบบเป็นหนึ่งช่องที่แยกออกมาได้นะคะ เนี่ยหนึ่งช่องนะคะ แต่ถ้าเป็นผลรวมมันจะแยกไม่ได้นะคะ แปลว่าผนังมันเชื่อมกันไปแล้วนะคะ หรืออย่างสับปะรดนะคะ อันนี้ก็เชื่อมกันไปแล้วเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแยกได้ว่า อ๋อ หนึ่งตาก็น่าจะเป็นหนึ่งดอกเนี่ย หนึ่งตาก็น่าจะเป็นหนึ่งดอก แต่ว่ามันก็แยกยากอยู่ดีเมื่อเทียบกับน้อยหน่าเมื่อสักครู่นะคะ หรือด้านขวาสุด ขวาสุดนี้คือลูกหม่อนเนาะ ข้างในอาจจะแยกได้ แต่ว่าข้างนอกเห็นไหมมันก็แทบจะผสานเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ อันนี้จะไม่เหมือนราสเบอร์รี่เมื่อกี้เนาะ ราสเบอร์รี่เมื่อกี้มันจะแยกออกมาเป็นช่องได้เลยนะคะ นักเรียนแกะออกมา ลองแกะดูนะคะ คนไม่เคยแกะเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนุนนะคะ อันนี้ต้องเคยเห็นของจริงนักเรียนถึงจะเข้าใจนะคะว่ามันจะมีโครงสร้างแถวๆนี้นะคะ ที่พอเราดึงออกมาเนาะมันจะคล้ายๆกับ เนื้อผลที่เรากินของขนุนเลยนะคะ ซึ่งโครงสร้างนั้นแหละคือผนังรังไข่ที่มันเชื่อมกัน แล้วมันก็เปลี่ยนรูปร่างให้มันหน้าตาเหมือนเนื้อผลข้างในนะคะ ผมเป็นโครงสร้างเดียวกันนะคะ เรื่องของเมล็ดนะคะว่ามีการพัฒนาอย่างไรบ้างเนาะ นี้จริงๆเป็นโครงสร้างลำดับการเจริญเติบโตของเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้เป็น ต้นอ่อน หัวข้อต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราดูผลแล้วเนาะ อันนี้ดูเมล็ดบ้างนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นภาพการเจริญเติบโตเนาะ ว่าตั้งแต่มีการปฏิสนธิขึ้นนะคะ เราก็จะดูที่ polar nuclei นะคะ แล้วก็ egg นะคะ ที่ผสมกับสเปิร์มแล้วนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไซโกตเนาะ สอง เอ็น แล้วก็เป็น endosperm สาม เอ็น ใช่ไหม ดูอันนี้เป็นหลักนะคะ ส่วนโครงสร้างว่าเฮ้ยไซโกตมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องดูนะคะ ของในระดับนี้เนาะ หรือนักเรียนไปหาเพิ่มได้นะคะ ในพืชดอกเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้แหละ นักเรียนก็จะเป็นกลมๆ แล้วก็มีก้านนะคะ กลมๆเป็นรูปหัวใจ แล้วก็กลมๆมีสองแฉกแบบนี้ แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ นี่จะเป็นลักษณะโดยทั่วไปของการพัฒนาของเมล็ดนะคะ ซึ่งมันจะเป็นไมโทซิสทั้งหมดเลยอันนี้ อ่ะทีนี้ ออวุลนะคะออวุลจะอยู่ในเอ่อออวุลจะอยู่ในรังไข่เนาะซึ่งจะมีกี่ออวุลก็ได้แล้วแต่เลยภาษาไทยคือไข่อ่อนนะคะ มีกี่ออวุลก็ได้แล้วแต่ชนิดของพืชนะคะโดยโครงสร้างเนี่ยที่เราสนใจในตอนนี้นะคะจะมีไซโกตเนาะที่เมื่อกี้ควรบอกก็จะเป็น สอง เอ็น นะคะ เป็นสเปิร์มบวกกับ egg นะคะจะรวมกับจะพัฒนานะคะไมโทซิสได้เป็น เอ็ม บริโอ นะคะเพราะฉะนั้น เอ็ม บริโอ ก็จะ สอง เอ็น ซึ่ง เอ็ม บริโอ จะพัฒนาเป็นต้นอ่อนต้นต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นเซลล์ที่มี สาม เอ็น นะคะก็คือ เอนโดสเปิร์ม นะคะอันนี้ซึ่งเซลล์ที่มี สาม เอ็น เนี่ยก็คือเป็น polar nuclei กับสเปิร์มเนาะปฏิสนธิกันนะคะมีการปฏิสนธิสองครั้งดังนั้นจึงเป็น double fertilization ปฏิสนธิซ้อนหรือปฏิสนธิคู่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโครงสร้างผนังออวุลนะคะก็คือจะเป็นผนังอยู่ข้างนอกนะคะ พัฒนาไปเป็นเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะผนังออวุลจะเป็น integument นะคะ แล้วก็เปลือกหุ้มเมล็ดที่เดี๋ยวเราจะเรียนมันคือ seed coat ตามชื่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเดานะคะ seed coat ก็ต้องก็ต้องหุ้มข้างนอกไว้ใช่ไหมทำหน้าที่ในการ รักษาปกป้องของที่อยู่ข้างในนั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นของที่สำคัญนะคะ ทีนี้ seed coat นะคะลองดูโครงสร้างเนาะลองดูข้างนี้ก่อนเอาตัวอย่างเป็นถั่วมาเพราะมันเห็นได้ค่อนข้างชัดนะคะโครงสร้างที่เราสนใจนะคะ seed coat เนาะเราก็จะมีโครงสร้างของไมโครไพล์นะคะจะเป็น ช่องทางที่สเปิร์มเข้าไปใช่ไหมซึ่งเหมือนเดิมว่าปกติเวลา เราจะให้พืชมันเจริญเนาะปลูกพืชเนาะเราก็จะแช่น้ำใช่ไหมน้ำก็จะเข้าไปทางไมโครไพล์เช่นเดียวกันนะคะทางเข้าออกของ โครงสร้างเมล็ดจะมีแค่ช่องเดียวเนาะน้ำเข้าไปแล้วก็เกิด การสลายอาหารระดับเซลล์แล้วก็สร้างรากขึ้นมาก็งอกมาทางไมโครไพล์เช่นเดิมนะคะ ส่วนโครงสร้างที่ติดติดกันที่เราจะสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าคือโครงสร้างไฮลัมนะคะไฮลัมจะเป็นรอยแผลเนาะตรงนี้นะคะที่อยู่ที่เมล็ดนะคะทีนี้มันคืออะไรนะคะ โครงสร้างไฮลัมเนี่ยแต่ก่อนมันเคยเป็นตรงนี้มาก่อนนะคะเป็นตรงที่ติดกับก้านชู ก้านที่จับออวุลนะคะ รูปนี้เนี่ยข้างนอกทั้งหมดนะคะตรงสีขาวๆตรงนี้คือผลนะคะผลแปลว่าเนื้อสีขาวๆกับเปลือกข้างนอกมันก็คือเป็นผนังผลเพอริคาร์ปเนาะดังนั้นข้างในจะเป็นเมล็ดนะคะสีน้ำตาลที่เราเห็นเป็นลายๆดำๆอันนี้คือ seed coat เนาะเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะส่วนตรงนี้เคยเป็นก้านที่จับออวุลไว้ก่อนนะคะตอนนี้มันกลายเป็นผลและมันก็จะเป็นก้านที่จับเมล็ดไว้ นะคะ แล้วก็พอถ้ามันหลุดออกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตรงผลเนาะ มันก็จะมีไฮลัมตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เป็นรอยแผลเฉยๆนะคะ แต่ใกล้ๆกับไฮลัมนะ เราจะเจอไมโครไพล์ได้ แต่ไมโครไพล์ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าได้ มันขนาดเล็กมากนะคะ ข้างในก็จะมีโครงสร้างที่เป็นต้นอ่อน ซึ่งเดี๋ยวเราดูในสไลด์ถัดไปนะคะว่าต้นอ่อน embryo นะ ก็จะมีรากแรกเกิดนะคะ แล้วก็มีลำต้นแรกเกิด ยอดแรกเกิด แล้วก็มีใบเลี้ยงเนาะ ก็อย่างนี้นะทุกคน ก็มันจะเป็นรากนะคะ ลำต้นนะ แล้วก็มียอดแรกเกิด เดี๋ยวนางลำต้นเนี่ย นางจะเจริญไปเป็นใบไหมใบที่เป็นใบไม้จริงๆเนาะ ส่วนนางคอทิลิดอนเนี่ยมันเป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อนเนาะ ที่ไม่ใช่เอนโดสเปิร์มนะ แต่ว่ามันจะทำหน้าที่เหมือนกันนะคะ คล้ายๆแบบนี้ทุกคนข้างล่างนะคะลำต้นเนาะ อ่ะดูเอนโดสเปิร์มก่อนนะคะ อันนี้ในของข้าวโพดนะ จะเป็นตัวแทนของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ถ้าเป็นของพืชใบเลี้ยงคู่นะ ส่วนใหญ่มันจะเอนโดสเปิร์มมันจะไม่ได้ไม่ค่อยได้เก็บอาหารและมันก็จะเก็บอาหารเลี้ยงต้นอ่อนไว้ที่ใบเลี้ยงคอทิลิดอนแทนนะคะทำหน้าที่เหมือนกันแค่ว่าพืชเขาจะเก็บอาหารไว้ให้ต้นอ่อนที่เอนโดสเปิร์มหรือว่าที่คอทิลิดอนนะคะ ส่วนรากเหมือนกันเลยก็คือมี radicle เหมือนกัน ด้านซ้ายอาจจะไม่เห็นเพราะไม่ได้ label เฉยๆนะคะ แล้วก็ลำต้นเนาะเราจะแยกเป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็น EP กับ hypocotyl นะคะ ทีนี้ตำแหน่งเนี่ยนักเรียนอาจจะวาดตรงนี้ไว้นะคะ ตรงสีแดงๆที่ควรวาดก็คือเป็นตำแหน่งของลำต้นแรกเกิดนะคะ ที่ติดกับคอทิลิดอนนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งข้างบนนะคะ ส่วนที่เป็นข้างบน ส่วนข้างบนของตำแหน่งที่ติดกับคอทิลิดอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของลำต้น EP แปลว่าเหนือ cotyl แปลว่าคอทิลิดอนเนาะ ก็เป็นลำต้นที่อยู่เหนือคอทิลิดอน ลำต้นที่อยู่เหนือใบเลี้ยงนะคะ ส่วนด้านล่างนะก็จะเป็น hypocotyl hypo คือด้านล่างก็จะเป็นลำต้นที่อยู่ใต้ใบเลี้ยงนะคะ ทีนี้ใต้ของลำต้นคือตรงนี้ ใต้ของลำต้นก็ต้องเป็นราก แต่เป็นรากที่จะเจริญไปเป็นลำดับแรก แล้วก็จะเรียกว่าเป็น radicle รากแรกเกิดนะคะ ส่วนข้างบนสุดคือ plumule เนาะ ในที่ในรูปจะเห็นเป็นใบ แต่ว่าความจริงมันคือยอดแรกเกิดนะควรเขียนไว้ในข้างบนแล้วนะคะ ยอดแรกเกิดเนาะ ส่วน seed coat เนี่ยจะแยกเป็น ส่วนประกอบย่อยได้ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้เรียนนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีโครงสร้างเพิ่มเติมก็คือข้างบนของ epicotyl เนี่ยนะคะ จะมีโคลี coleoptile อยู่นะคะ จะเป็นเยื่อหุ้มยอดเนาะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้เหมือนใส่หมวกไว้นะคะ แล้วก็ ข้างล่างจะมี coleorhiza ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเยื่อหุ้ม เยื่อหุ้มรากแรกเกิดนะคะ ของถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีสองอันนี้จะเป็น เยื่อหุ้มยอดกับเยื่อหุ้มรากนะคะ แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่มันจะไม่เห็นนะคะ อันนี้นะคะชื่อเนาะ มีให้ดูลักษณะการเจริญเติบโต ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในลำดับถัดไป เดี๋ยวจะมีพูดถึงอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนโครงสร้างที่ สาม จะเป็น endosperm นะคะ ซึ่งเป็น สาม เอ็น เขียนไว้หน่อยนะ อันนี้ก็จะมาจาก poly ไม่ใช่ polar nuclei กับสเปิร์มนะคะ ลักษณะคือทำหน้าที่สะสมอาหารนะคะ แล้วก็ให้กับ embryo ใช้ในการเจริญเติบโตเนาะ อาหารในที่นี้เนี่ยก็จะถูกเข้าสู่กระบวนการสลายอาหารระดับเซลล์ cellular respiration เนาะแล้วก็ผลิตผลิตพลังงานออกมาเป็น เอ ที พี นะคะ เข้าสู่กระบวนการปกติเลยนะคะ แต่ว่า บางทีอย่างที่บอกมันอาจจะเก็บเป็นรูปของ cotyledon ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชนิดพืชนะคะ ซึ่งปล่อยไปก็ได้นะคะ ส่วนภาพนี้จะเป็นของเอ่อมะพร้าวเนาะ อย่างน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวเนี่ยจะเป็น endosperm ทั้งสองส่วนเลยนะคะ ส่วนอันนี้คือจาวมะพร้าวนะคะ ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะ กลายไปเป็นต้นใหม่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ embryo นั่นเองเนาะ หน้าตามันอาจจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้คือ M embryo นะ ส่วนข้างนอกที่เป็นเนื้อมะพร้าวคือ endosperm นะคะ แต่มันก็จะมีพืชบางชนิดอีกเนาะที่ไม่ไม่มี endosperm นะคะ แปลว่าเขาจะไม่มีอาหารเลี้ยงต้นอ่อนเนาะ แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างยากนะคะ อย่างเช่นพวกกล้วยไม้ในภาพคือกล้วยไม้ แล้วก็มีพืชชนิดอื่นด้วยนะคะ แต่สังเกตว่าเมล็ดเขาจะเยอะเนาะ เขาสามารถผลิตเมล็ดได้ แต่ว่า จะรอดเป็นต้นใหม่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้คือมี embryo อยู่เนาะ แล้วก็ข้างนอกนะแทบจะเป็นแค่เยื่อๆเอ่อโครงสร้าง parenchyma อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่